New Formula ของเรานะคะ คลาสนี้มีอะไรบ้างรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะคะ New Formula เนี่ยนะคะก็จะใช้อัญมณีทั้ง ห้า จากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะคะ ก็คือเป็นขั้นกว่าของคลาสพื้นฐานนั่นเองนะคะ หวังว่าทุกคนที่จะเข้ามาเรียนคลาส New Formula จะได้ผ่านคลาสจอมยุทธกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คลาสจอมยุทธเป็นคลาสพื้นฐานคู่กับหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ได้มีพื้นฐานนะ คุยกับใครก็รู้เรื่อง ใครพูดอะไรไปฟังนักวิเคราะห์คนไหนพูดอะไรเราก็สามารถรู้เรื่อง ฟังเขาเข้าใจ ใครพูดถึงแนวรับแนวต้าน ใครพูดถึงเวฟอะไรยังไงเราเข้าใจทั้งหมดเลยเนาะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังยากไปยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ New Formula นะคะ เพราะว่าบางทีพื้นฐานอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาเยอะนิดนึง อาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนที่เยอะนิดนึงนะ คลาส New Formula จึงเกิดขึ้นนะคะ New Formula เกิดขึ้นมาจากที่ว่าเฮียยุทธค่ะ จะย่นย่อค่ะ ย่นย่อเทคนิคเคล็ดลับต่างๆของแต่ละกลยุทธ์เนาะ มีอยู่ ห้า ตัวใช่ไหมคะที่เราใช้กันนะคะ Dow Theory Elliott Wave Trend Line Fibonacci อาร์ เอส ไอ นะคะ เราก็จะเอา ห้า ตัวหลักๆของเราเนี่ยนะคะ มาอธิบายทีละตัว ไม่ได้อธิบายพื้นฐานที่มันลงลึกแบบจอมยุทธหรือในหนังสือ แต่เราจะหยิบจุดเด่นที่จะต้องใช้ของแต่ละตัวขึ้นมานะคะ จุดเด่นที่แต่ละตัวต้องรู้ เคล็ดลับเทคนิคต้องดูตรงไหนยังไงนะคะ ก็มีอัดเป็นคลิปวิดีโอให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ มันง่ายที่จะทบทวนไม่เสียเวลาด้วย เราจะอัดเป็นคลิปวิดีโอ แล้วก็เสิร์ฟเนื้อหาให้ มีคลาสเนื้อหาแบบนี้จะมีมากกว่า สิบ คลิปนะคะ ก็จะเหมือนกับขึ้นทางด่วนแหละ ขึ้นทางด่วนของการเรียนรู้แต่ละเทคนิคทั้ง ห้า ตัวนะคะ เป็นการขึ้นทางด่วนไปนะอ่าฮะ ก็หมายความว่าเราต้องมีพื้นฐานก่อนแล้ว แล้วเราก็มาฟังอันนี้แล้วมันจะเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จทีนี้ในคลาสก็มีในส่วนของอันแรกคือส่วนของเนื้อหา ส่วนอย่างที่สองที่ในคลาสมีนะคะ อย่างที่สองคือ ซูมสดค่ะ เราจะเจอกันใน Zoom สิบสอง ครั้งค่ะ ใน สิบสอง ครั้งนี้เราจะมีทำเวิร์กช็อป เราจะมีถามตอบปัญหา เราจะมี คิว แอนด์ เอ เอ่อ ระหว่างที่เราเรียนไปแล้วระหว่างอาทิตย์เราได้นำไปใช้ การที่เราได้นำไปใช้ไปเจอปัญหาอะไรบ้าง มีตรงไหนสงสัยไม่เข้าใจก็ถามกันสดๆเลยใน Zoom ค่ะ เราจะเรียนกันแบบนั้นเป็นเวิร์กช็อปถามตอบเลย มันจะทำให้ผู้เรียนได้คิดค่ะ ทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้เอาปัญหาประสบการณ์ต่างๆ มาสอบถามกันได้จริงๆค่ะ อันนี้บอกเลยว่าดีมาก อันนี้บอกเลยว่าแตกต่างจากที่อื่นแน่นอน เราได้คุยได้เจอกัน ไม่ใช่ไลฟ์กันอย่างเดียวเนาะ ไลฟ์กันอย่างเดียวมันไม่ได้ ผู้สอนก็สอนไป ผู้เรียนจะโต้ตอบกันแค่พิมพ์มันไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาถามตอบกันใน Zoom นะคะ อันนี้คือสำคัญมากๆเลย เราก็อยากให้ทุกคนได้มาเรียนรอบสดนะคะ อยากให้ทุกคนมาเรียนรอบสด เพราะรอบสดมันสำคัญจริงๆนะ โอเค ส่วนที่สองผ่านไปคือมี Zoom นะคะ ส่วนที่สามค่ะ แน่นอนค่ะ Formula ทุกรุ่นจะต้องมีสัมมนาสดแถมให้ และครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ สัมมนาสดเราก็มีให้เช่นกัน จัดให้เต็มๆสองวันค่ะ สัมมนาสดสองวันจะเป็นการ short cut สรุปรวมขมวดทุกอย่างที่เราเรียนมา แล้วเอาไปขมวดรวมให้ในสองวันที่เราเจอกันค่ะ หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่า step แรกเลยทุกคนที่สมัครเข้ามาค่ะ จะได้ดูเนื้อหาก่อนนะคะ ศึกษาเนื้อหาก่อนดูคลิปก่อนค่ะ step ต่อไป เรา มาเจอกัน ซูมสดนะคะ มาทำแบบฝึกหัด มาฝึกคิดทำแบบฝึกหัดถามตอบนะคะ แล้วเราก็เอาไปใช้งานจริง แล้วเราก็กลับมาถามตอบอีก แล้วเราก็เอาไปใช้งานจริงอีก เรียนแบบนี้ซ้ำๆย้ำๆสิบสองครั้งนะคะ สาม เราไปสรุปขมวดปมค่ะในสัมมนาสดเจอกันเป็นๆได้ประสบการณ์ได้เพื่อน พอเราได้เพื่อนกลับมาเราจะคุยกันสนุกกว่าเดิมใน ไลน์ นะคะ บางคนได้ connection ไปต่อยอดค่ะ มีแผนการเทรดคล้ายๆกันก็ไปคุยกันต่อเนาะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เราจะเจอกันอีกสองวันค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาทั้งสองรุ่นก็คือสนุกมาก เราก็ได้เพื่อนกลับไปแน่นอนอ่ะทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะคะ คือเนื้อหาสาระของ New Formula รุ่น สาม ที่เฮียเกริ่นแล้วเกริ่นอีกว่าเปิดแน่นอน เปิดแน่นอน เราได้วันเรียบร้อยแล้วว่าเราจะเปิดเดือนมกราคมค่ะ ฤกษ์งามยามดีปี สองพันยี่สิบสอง รับรองว่าเป็นปีทำเงินของใครหลายๆคนแน่นอน เศรษฐกิจเป็นอย่างไรไม่รู้ค่ะ เงินลอยอยู่ในอากาศ ถ้าเรามีความมั่นใจ เรามีเป้าหมาย เรามุ่งมั่นมากพอค่ะ เราต้องเรียนรู้ทักษะนี้ ฝึกฝนไปด้วยกันค่ะ แล้วเราก็หาเพื่อนค่ะ หาสังคมในการเทรดค่ะ หาสังคมในการพูดจาภาษาเดียวกันค่ะ ช่วยเหลือได้ซึ่งกันและกัน ถามตอบได้ค่ะ ช่วยกันวางแผนการเทรดได้ค่ะ ไม่มีใคร ชี้นำใคร แต่มีแต่โค้ชค่ะ โค้ชผู้ซึ่งคอยดู คอยแนะ คอย cheer up ค่ะ ให้คุณขยันฝึกฝนค่ะ แล้วก็ออกมาใช้ทักษะตัวเองทำเงินค่ะ เพราะว่าคุณต้องอยู่รอดในตลาดนี้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะดูเทคนิคต่างๆ และเอามาประยุกต์เป็นของตัวเองได้นั้น คุณจะ ไม่มั่นคงค่ะกับตลาดที่นี่ ตลาดนี้ค่ะ ถ้าใครที่ไม่มีไม่ได้มีความรู้ค่ะ ไม่ได้มีแผนการเทรด ไม่ได้ประยุกต์ใช้เป็นของตัวเองซะแล้ว ไม่มีพื้นฐานซะแล้วค่ะ มันจะอยู่ได้ไม่ยาวนานค่ะ มันจะต้องคอยตามซิกคนอื่น มันจะต้องคอยกังวลค่ะ ว่าเฮ้ยครูจะเข้ามาในกลุ่มไหม ครูจะเข้ามาบอกซิกตอนไหน ถ้าครูจะกินข้าว ครูจะไปเที่ยวนี่ไม่ได้เลย อันนั้นไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าที่นี่เฮียเน้นเฮียย้ำค่ะ ทุกคนต้องสามารถศึกษาหาความรู้เป็นของตัวเองได้เนาะ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาใดๆ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อหาก็สามารถทักเข้ามาถามแอดมินได้นะคะ แต่สำหรับตุ๊กคิดว่าการที่อธิบายตรงนี้น่าจะเข้าใจที่สุดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ คลาสนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะคะ ราคาคอร์สค่ะ ตอนนี้ถึงราคาคอร์สแล้วนะ ราคาคลาสค่ะ ราคาเต็มอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เพราะว่าเรารับประกันว่าคลาสนี้เป็นคลาสที่คุณต้องคุ้มมากๆ เพราะว่าไม่มีใครอีกแล้วที่จะอยู่กับคุณ สิบสอง ครั้งในระยะเวลา สี่ เดือน และเจอสัมมนาสดอีก สอง วันในราคานี้ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย และด้วยประสบการณ์ที่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สาม แต่เราอยู่กับสมาชิกมา กลับไปถามได้เลยว่ารุ่นหนึ่งเราอยู่ประมาณปีหนึ่ง และก็ยังเปิดห้องไลน์ให้คุยให้ถามให้ตอบอยู่ และก็ยัง keep connection อยู่ และใครที่อยู่ Formula ไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่ Formula ศิษย์เก่า สามารถ relearn ได้ในราคาที่พิเศษสุดๆในทุกๆครั้ง แทบจะบอกว่าเป็นสังคม Formula เลยดีกว่า สังคมพัฒนาตัวเองนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ เราจะเข้าคลาสนี้ในราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ว่ามันมีแต่ว่านะคะ ถ้าใครที่สมัครมาก่อนภายใน หนึ่งร้อย ท่านแรก ใครที่สมัครมาก่อนภายในเดือนธันวาคม ก็จะได้ราคาไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ทักกลับมาหลังบ้านได้เลยนะคะ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้สามารถทักไปซื้อที่ช็อปได้เลยนะคะ ก็จะได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ หวังว่าเราคงจะได้เจอกันในคลาสนะคะ เพราะว่าอาจารย์ยุทธ อาจารย์เฮียยุทธนะคะ แล้วก็ตุ๊ก แล้วก็แอดมินทุกๆคนนะคะ พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณเติบโตมีรายได้ แล้วก็อยู่ได้มั่นคงในตลาดนี้นะคะ ตลาดการเทรดต้องมีความรู้เท่านั้น คุณถึงจะสามารถทำเงินกับตลาดนี้ได้จริงๆ โดยที่ไม่ต้องเอ่อกังวลว่าวันนี้ตื่นมาพอจะสะอาดไหม วันนี้จะติดดอย วันนี้จะตกเหวไหม แบบนี้นะคะ ก็คือคุณก็ถ้าคุณมีความรู้คุณก็จะ หลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านี้ไปได้เลย เพราะว่าคุณจะมีแผนการเทรด คุณจะมองได้เห็นยาวขึ้น คุณจะสบายใจมากขึ้นนะคะ อ้อลืมไปค่ะ ถ้าใครที่สนใจนะตอนนี้เลยนะคะณตอนนี้เลย แล้วรีบทักเข้าไปใน inbox แล้วบอกว่ามาจากคลิปโปรเดือนธันวานะคะ อย่าลืมทักไปนะ คลิปโปรเดือนธันวาก็คือคลิปนี้เลยนะคะ ทักเข้าไปเลยค่ะ ขอโปรเดือนธันวาคมนะคะ คุณจะได้ voucher ลดไปอีก สองพัน บาท ได้ voucher ลดอีก สองพัน บาทค่ะ ก็จะสามารถแลกซื้อคลาสนี้นะคะ โอนตังแค่เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท อย่าช้าค่ะ ทัก inbox เข้าไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวแอดมินจะคอยตอบให้นะคะ ถือว่าราคานี้น่ารักมากๆ พรีเมียมสุดๆนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าใครบอกว่า เฮ้ย ฉันยังไม่เก่งเลย ฉันอยากได้พื้นฐานด้วย โอเคค่ะ ทักเข้ามานะคะ บอกว่าขอเรียนพื้นฐานด้วย รับรองว่าแอดมินให้ราคาพิเศษสุดๆแน่นอนค่ะ ซื้อสองคอร์ส New Formula และจอมยุทธได้ราคาพิเศษแน่นอน แต่จะได้เท่าไหร่นั้น ไปลุ้นกันในไลน์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาบอกข่าวเล่าเรื่องเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บาย